วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬานะคะ หลังจากการแข่งขันว่านักกีฬารู้สึกยังไงบ้างค่ะ ค่ะ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรบ้าง
ครับครับผมนะครับเบิร์ดนะครับนายปรีชาสุขชัยนะครับจากสถาบันเทคโนโลยีการบินนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระครับชั้นปีที่สาม
ผลการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับสำหรับผลการแข่งขันวันนี้นะครับเราก็สถาบันเทคโนโลยีการบินนะครับชนะอ่าคณะเทคโนโลยีสังคมนะครับด้วยคะแนนสามต่อสอง สามต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งเซตครับจำไม่ได้
รู้สึกไงบ้างคะพี่
เขาก็รู้สึกตอนเซตแรกนะครับเราไม่ได้วอร์มทีมกันนะครับเราเล่นไม่เข้าขากันเซตแรกเราก็แพ้ไปพอเซตสองเราปรับได้เซตสองเราชนะเซตสามเราก็ชนะเราช่วยกันเล่นดีอ่ะ
เออพี่มีการเตรียมตัวไงบ้างคะก่อนที่จะมาแข่ง
อ๋อการสำหรับการเตรียมตัวนะครับของสถาบันเทคโนโลยีการบินเนี่ยคือทุกเย็นเนี่ยเราก็จะมาซ้อมอาที่ยิมเนี่ยแหละครับยิมวิทยาเขตของเราก็จะมีการวิ่งการวอร์มการอาทำเทคนิคทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการซ้อมกีฬาวอลเลย์บอล
ค่ะขอบคุณค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามฟุตบอลนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์หนึ่งในนักกีฬาฟุตบอลที่แข่งในวันนี้ค่ะ ค่ะ ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับ ชื่อดนุพลออนตานะครับ สาขาวิทยาหารครับ
วันนี้แข่งกับทีมอะไรคะ
เอ่ออุเทนถวายครับก็วิศวกรรมศาสตร์
ค่ะ แล้วผลการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นที่เรายิงได้สองประตูแล้วก็น้องน้องโจ๊กครับ น้องโจ๊กยิงได้หนึ่งประตู
ค่ะ
บอกบอกและ
ความรู้สึกหลังการแข่งขันเป็นไงบ้างคะ
ก็ทุกคนในทีมเล่นดีครับ ก็ช่วยช่วยกันดีครับภายในทีมวันนี้ก็ชนะ ก็ด้วยด้วยใจของทุกคนครับวันนี้
ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬานะคะ ที่จะมาแข่งขันในวันนี้ค่ะ ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะพี่
สวัสดีครับผมนายจิรวัฒน์ดำรงพิโชติครับมาจากเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีนะครับคณะเทคโนโลยีสังคมนะครับ
ค่ะ วันนี้พี่มาแข่งอะไรคะ
อ๋อมาแข่งฟุตบอลครับ
ค่ะ และเตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
ก็ก่อนมานี่เราก็ฝึกซ้อมตลอดระยะเวลาสองเดือนครับหนึ่งถึงสองเดือนแล้วก็ได้ไปแข่งกับได้ไปอุ่นเครื่องกับลำไพพวกมหาลัยอื่นๆด้วยครับ
ค่ะวันนี้พี่มั่นใจมากแค่ไหนคะ
ก็มั่นใจเต็มร้อยครับเต็มที่ครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็กำลังจะแข่ง แข่งกับใครคะ
แข่งกับอุเทนถวายครับ
ขอให้พี่โชคดีในการแข่งขันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคใช่ไหมวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬาจากอุเทนนะคะ เพิ่งแข่งขันเสร็จค่ะ แนะนำตัวค่ะ
ผมชื่อนายธงชัยมูลเชื้อครับ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวายครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่แข่งกับกับคณะอะไรไหมคะ
แข่งกับคณะเทคโนโลยีสังคมครับ
ค่ะ แล้วผลการแข่งขันเป็นไงบ้างคะ
อุเทนถวายชนะ สองหนึ่งครับ
ค่ะ ก็เตรียมการเตรียมการมาอย่างดีใช่ไหมคะ ก็เลยชนะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะพี่
พี่มีอะไรจะพูดไหมคะ
คือจะพูดไหมคะ
ครับพวกพี่เล่นเก่งครับ มีอาจารย์มีโค้ชดีครับ
อ่ะ
ครับ
แล้วก็พี่ต้องใส่แว่นสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ อันนี้พี่ปีอะไรแล้วคะ
ปีหนึ่งฮะ
ปีหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬากันนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อกิติคุณปานทอง อยู่วิทยาเขตบางพระ
ค่ะ แล้วน้องแข่งกี่ประเภทบ้างคะ กีฬา
มีแข่งวอลเลย์กับกรีฑาครับ
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
วอลเลย์แพ้กรีฑาได้ที่สอง
ค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลของนักกีฬาของบางพระเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังการแข่งขันของนักเวลา เออนักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ รู้สึกไงบ้างคะ
ก็เหนื่อยค่ะ
อันนี้ อันนี้เรา อันนี้เราคณะอะไร
มนุษย์ค่ะคณะมนุษย์
เมื่อกี้แข่งกับอะไรคะ
แข่งกับวิทย์
อ๋อ
คณะวิทย์ค่ะ
ชนะ
ชนะค่ะ
ชนะ
ชนะสองหนึ่ง รู้สึกยังไงแบบตอนเราลงไปเรารู้สึกยังไงบ้างคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ
แล้วก็เราซ้อมหนักไหมใช่ไหม หนักไหม
ก็ซ้อมปกติค่ะ ซ้อมเรื่อยๆ เล่นกับพี่เขา
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬานะคะ ค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่า
ครับผมนายปรีชาแสงวันครับผม นายยศศักดิ์มัธยมกีนะครับอยู่วิทยาเขตบางพลัด เล่นกีฬาเป็นหลักก็นะครับ ชื่อนายบัวครับ
ค่ะ มีการเตรียมตัวมายังไงบ้าง
ก็ นอนเร็วครับ แล้วก็ฝึกทุกวันซ้อมทุกวันเพิ่มทักษะ กินข้าวก่อนแข่งครับให้มีกำลัง ก็มั่นใจอยู่
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ก็ขอให้โชคดีในการแข่งขันนะคะสู้ๆค่ะ
ครับผม